สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดอีกแล้ว คุณหนึ่งก็จะพามาเที่ยวนะครับ ที่จังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ที่ PHUKLONG HILL นะครับ ของจังหวัดพะเยาตรงนี้นะครับ มันจะมีสวนน้ำมี ร้านอาหารแล้วก็เขาเรียกว่า สัตว์น่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆเนาะ นะทางที่รถจอดโหง่ายมากเลยนะครับ เนี่ย ได้เป็นยางพาราหรือเปล่า อ่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้นะฮะได้เป็นนะ จอดจอดง่ายๆเลยนะครับนี่คือทางเข้ามานะครับ บริเวณนั้น ตรงนี้ก็คือ นี่ได้เก็บไว้นะเป็น อ่าเป็ดพายอะนะครับกลางน้ำนะครับส่วนนี้เก็บไว้ก่อน นะ มีทั้งอาหารมีอะไรด้วยนะครับ PHUKLONG HILL โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อหานักท่องเที่ยวหลายท่านนะครับก็จะมาเที่ยวบรรยากาศตรงนี้นะครับ โอ้ยจัดแต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ มันจะมีไร่สวนต่างๆนะครับ มีสวนน้ำด้วยเนาะ เราเข้ามาตรงนี้เราก็เห็น โซนมันจะมี แห coffee นะครับ มีไฟโอ้มีมีหลายโซนมากเลย เห็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักของอาขานะครับ ชนเผ่าอาขา น่ารักมาก โอเคเรามาชมสวนก่อนแล้วกันเนาะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง นะครับ นี่ จัดแต่งได้สวยครับ เราชมดอกแล้วก็ ชมบรรยากาศนะครับ นี่ มีแมลงมีตัวเขาเรียกตัวอะไรเนี่ยไม่แน่ใจว้ายน้องเชอแตม
น้องเชอมานี่มานี่
น้องเชอแตมนี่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 ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่ฮอดขนาดเลยลูก เชอแตมมานี่แน่
อ่า
ยืนยืนบนนี้แล้วคนเคยยืนบนนี่แน่
โอ้อันนี้ไอ้อย่างน่ะไอ้ตัวอย่างน่ะ
เทเลทับบี้อีกอะ
อ่า
เบอร์เจ็ดกะ อันยืนบนนี่ยืนบน
เชอแตมยืนบนเนี่ยยืนข้างบนเนี่ย
ยืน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  ขึ้นเลย
ยืนข้างบนนะ อ่า
เอ ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ยืนถ่ายรูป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 
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะ อ่ะยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มหันแก้ก็หันนี้หันนี้หันหน้าแม่นี่หันหน้าดูหาแม่นี่
อ่ะเชอแตม
อ่ะยิ้มอันหนึ่งสองสาม อ่ะชูสองนิ้ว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  สองนิ้ว <laughs> สองนิ้วนับด้วย <laughs>
เดียวสอบเดียวยิ้มมาหน่อยค่ะ
ยิ้มสวย
น่ารักจังเลยค่ะหลานใครคะ
เอ๋
อีแม่ลืมโทรศัพท์
วาย
ตั้งไว้ในรถแฮะ
ยิ้มสวยยิ้มสวย
โอ้ยน้องสแตมแพ้แฝงสองนิ้วอะ
นี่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 บินหน้ามายะก็จะ
<laughs> เออ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
อ่ะยิ้มสวยยิ้มสวยค่ะ
ยิ้มสวยหน่อยค่ะ
นี่
อ่ะลงแล้วไป
<laughs> อ๋อ
ห่อนขนาด
รถถีบ
บรรยากาศนะฮะ
โอ้ยอยู่เสียขนาดสแตม
ไปเราไปดูดูข้างในอ่ะ
ไปไปเดินไปเดินไปลูก
โอ้โห
เราจะไปดูไปดูปีปีปีโมบายกับปีไอเซียไปพูดแล้วไหนไปเล่นสไลเดอร์ไหนไป
มี น้อง
เฮ้ยใส่ได้เดินแล้วแล้วแล้ว
โอ้ยจัดได้มุมที่สวยงามมากเลยนะครับ ในมุมต่างๆนะ น้องเชือเต็ม คุณแม่ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะก่อน
ว้ายไปแล้ว
นี่อย่าไปแล้วเนาะไปไปข้างหน้าพูดหน่อย ออกไปหน้าพูดหน่อยดู
นี่บรรยากาศโอ้โหทำกระเช้าได้สวยงามมาก อือหือ
มานี่แล้วมานี่
แต่เราไปดูสวนสัตว์ค่ะ
เดี๋ยวมีสอนสัตว์นะน้องเดี๋ยวมีหัวใจ
บรรยากาศรอบๆนะครับ จริงๆมีมุมถ่ายตรงนี้ถ่ายรูป <laughs> เป็นกรอบรูปเนาะ แล้วก็ไอ้รูปหัวใจตรงนี้ว้ายน่ารักจังเลย ชอบไหมคะหัวใจ
มาหันหน้าเนี่ย
โอ้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอี
<laughs> อันนี้แหมนี่แหม
อันนี้แหมนี่แหมนี่แหมอ่ะ โอ้โห
มามานี่แล้วเขาเล่นหน้าพูดอะไรแล้ว
ไปแล้ว ชอบไหมคะ ชอบค่ะอ่า ไปนู่นเลยโอ้ไปแล้ว
มานี่แล้วไปย่ำย่าพูดเนี่ย
ครับ เป็นมุมบรรยากาศที่ร่มรื่นดีนะครับ ก็สามารถพาไปครอบครัวได้นะครับ นะ เราจะมี สะพานข้ามตรงนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะข้ามไปดูนะครับ PHUKLONG HILL นะครับ เป็นสะพานข้าม แม่น้ำนะครับ โอ้โห นั่นไงสวนมีสวนสัตว์นะครับตรงนั้นนะฮะ โอ้โห นี่ของเล่นเด็กด้วย ผมว่าจัดมุมโซนได้ดีมากเลยนะครับ อืม มาทานข้าวได้พาเด็กมาเล่นได้นะครับ แล้วมาดื่มชมบรรยากาศ ตรงนั้นจะเป็นดีแรกเป็นรีสอร์ทนะฮะ อือหือ ของเล่น อือหือ
จะรอดเนี่ย
เราเห็นละไอ้ตรงไหน
<laughs> อ่าเชอเต็มชอบจังเลยโอ้โห
โอ้ยรอดจ้างอย่างกันเหรอ
รอดเป็นเลยคะ
ยิ้มกัน
โอ้โห
เบาๆนะสแตมเดี๋ยวจะเต้านะลูก
ขึ้น เออจะเต้าเหรอคะ <laughs> ขึ้นได้ไหมคะเชอเต็ม
อ้าย
โอ้โห
อันนี้มันสูงเนี่ย
น่ารักจังเลยนะคะ
มันขึ้นมาได้ใกล้ที่มันสูงระวังเลย
เออ เออ
อ้ายได้ค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลย
เก่งจังเลย
โอ้ยพวกเห็นมันเป็นยังไง
เออ
มาอีกมาอีก
ขึ้นได้ไหมคะ
นี่มันสูงจริงๆนะ
อ่าย้ายขึ้นแล้วดิแหละ
โอ้สูงนะคะ
อ่า
เออ
อ่า
<laughs>
เฮ้
ว้า
ขึ้นได้ไหมคะ
นี่โอ้โ
โอ้ ระวัง
อ่าได้ค่ะ
หเก่งจัง
นะลูก
โอ้โห
เลย
ระวังนะระวังนะ
โอ้โหไปแล้ว
โอ้โห
ชอบจังเลยนะคะ
มาหายังอีกนั่นก็จะไปอันนี้ก็สิไป
เหมือนถึงเด็กเนี่ยมันชอบ
อ๋อชอบมากเลย
โอ้พอแล้ว
จะเล่นทุกอย่างเลยนะใช่ไหมคะ
ลูกก็ขึ้นนี่ก่ะลูกขึ้นไหนนะ
เออ อ่ะ
ขึ้นปูนก่ะ
ขึ้นทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะ แต่แต่ขึ้นทางนี้ค่ะ
นี่ขึ้นให้นี่ลูกหลอดมาเนี่ย
อ่ะขึ้นทางนี้เลย
มันร้องพอ
อ่า
ก้อยๆนะ
อ่า
โอ้มันขึ้นได้ก็นี่
ขึ้นได้ไหมคะ
กว่าฮะ
โอ้ย
ไม่กว่า
กลัวค่ะ
โอ้ไปได้ก็ตัว
อือหือ
โรงเรียนมันก็เรียนที่แล้วก่ะบักกูก่ะ
อือหือ
โอ้มีใครขึ้นไปบนด้วยน่ะ
ชอบมากเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
ลูก
โอ้โห ชอบมากเลยนะคะ
ไปเลย
เล่นอะไรอีกเล่นอะไรอีกนี่ไปหาพี่บอบายพี่บอบายไปหาพี่บอบาย
โอ้ขึ้นทางนี้เอาละ
อ่ะขึ้นทางนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้ โอ้โห
เอาหมวกออกก่อนบอกไหมวะ เต็มเอาหมวกออกมาแม่กลับมา
เสร็จแต่ขึ้นทางนี้
อ่ะเอาหมวกออก
เสร็จแต่ขึ้นนี้นี่
ได้ไปม้อนไปไหนไปม้อนคือมุดมาเลย
โอ้พี่หมวกขึ้นบนนั่นเนี่ย
เอ็น โอ้โห
โอ้ยแต่แม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
เน่าเน่าเอาไปหมอเน่าขึ้นไปเห็นมันสอบกับเจ๊หมอ
โอ้โห
เอาแรงกันไป
เอามาเล่นกันเอามาลงแม่ไว้
โอ้โห
เอ๊ะ
ชอบมากนะคะ ไปไหนจะจะลงเลยคะ
มันมากลัวเลยแม่พอแล้วแม่มันมากลัวเลยแม่
ค่อยๆลงนะเออมาได้มาได้มาได้ลงมาได้ลงมาได้
ลงแพ้ไปลงแพ้ไป
โอเค
ลงนี่เอา
โอ้มาจะเล่นจนน้องเล่นเหรอ
โอ้ย
เออ
โอ้พี่โมอยู่เพ่พี่โมอยู่เพ่ลูกมาเพ่มาเพ่ลูกมาเล่นเพ่
มากับน้องกลัวน่ะ เอามีมีโมบายอุ้ม
พี่โมเล่นเพ่แน่
โมบายอุ้มลงไปไป จะกันนะ
ไปไหนคะ
เล่น เพ่เนาะ
สแตมขา
โมไปนู่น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 ไปนู่นไปนู่น
เนี่ยบอกมันลงข้างหน้าไปหรอเนี่ย
นี่
ลงจากหน้านี่ก็ได้
โอ้
มาลงหน้านี่
ไอ้ลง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 นี่
หน้าลงคนเดียว
สแตมลงนี่เออลงปอดปอดเดี๋ยวปอดปอดลง อ่ะลงลงลงเดี๋ยวเออเดี๋ยวปอดลง
มันลงคนเดียวได้อยู่ มันก็เล่นอยู่
อ่ะลงเลย
มาแม่โอจะห้ามเอาเร็ว
อ่ะ ลงไปเลย
เย้
ว้าว
ลงมาลงมา
ว้าวกัน
โอ
อ้าว
้ชอบใจขนาด
ชอบเหรอจ๊ะนี่
เราโอเคเล่นน่าสุดเด็ดจีก็มี
เอาตอนนั้น
นี่เอานี่มามาที่นี่ดีเลย มาแสดงลงมาเลย พ่อมาฮับละ
ว้าว
โอ้ย
โอ้มันเล่นมาได้ตัว
โอ้ยกลัวขนาดเลย
อันตรายตัวมันมันเสียไหม
ว้าวน่ะ
ไปเข้าป่า
ไปไปพูดนะหันหน้ามาไปสวนน้ำนะนั่น
เอ๊ะ สวนสัตว์ไหนเนาะสวนสัตว์อ่ะ อืม สนุกไหมคะสแตนสนุกไหมคะ
ตามสนุกไหม
มาคือเนี่ยนี่เบน
อืม อืม
อีกจัง
ชอบ
แถวห้อยเนี่ยนั่น
ชอบห้อยนะฮะ
เออกระดุมแต่รุดออกมา
นี่
เกือบ
เดี๋ยวก็ลูกใส่กระดุมก่อนใส่กระดุมเกือบเกือบรุดเกือบรุด เกือบรุดเกือบรุด
อันนั้นอย่างก็อันนั้นอย่างอันนั้นอย่างก็นกอย่างก็
ลูกกระจอก
นกกระจอกฮะ
ลูกกระจอก
มันห้องยังไงก็ ปุ๊บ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 
อ้าว
โอ้
น้ำน้ำ
น้ำหมู
ว้าว
ว้าวเลยเนาะว้าวเลยเนาะ อืม นกนกงามก็เจ้า
ลูกน้ำ
อยากได้ไปเลี้ยงก็เจ้า
อยากได้ไปเล่น
เราเซตห้องเพลงอะห้องเพลงเหรอ
อาบน้ำมีห้องนะ
ฟ้ากระจอง
แม่มัว
เพราะ
แม่หอยบัวปลา
โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวนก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 
กราบกราบกราบ ไปอาบน้ำที่คลอง ตามจองลง ที่ของเรา
มีหอยปู
บูบา
เย่กัน
เย
อ่ะกอดปอกกอดป้อกกันไหมกอดปอกเลย อืมหอมแก้มหน่อย เอ้ หนอโอ้ย งามเนาะ ใครเล่นกับเจ้าใครได้อยู่
ไปได้
ใครได้กับเจ้า
เออฉันให้ลงน้ำ
ฮะ
เออฉันให้ ลงไปเลย
จะลงไปเลยแหละ
จะลงไป
จะลงไปเลย เอาไปถ่ายรูปตุ๊กตาบ่ ถ่ายรูปตุ๊กตาไป นี่เนี่ยตุ๊กตานี่เนี่ย ตุ๊กตาไปนะ
ตุ๊กตาเต็มเลย
ตุ๊กตาเต็มเลยโอ้ย
อ๋อ
นั่นๆตุ๊กตานะ
ไอ้กอดกันเนี่ย
กอดกอดอย่ากอดก่อน
กอดเนี่ย
อ่ะลงก่อน ว้า เอ้ย ไปแล้ว เนอะกอดกับเจ้า ชอบกับเจ้า เอาตัวไหนแฮมตัวไหนแฮม
เอาตัวนี้
ตัวนี้ โอ้ยกอดนะ แหมลูกหัวเตยน่ะเอาเห็นตัวเห็นตัวเห็นตัว เห็นตัว อือหือชอบกับเจ้า
ชอบ
ชอบค่ะไปไหนคะตัวนี้ ถัดมาบรรยากาศตรงนี้เนี่ยเป็นอาหารสไตล์แบบรีสอร์ทนะฮะ สวยงามมากครับ สามารถมาพักผ่อน ตามอากาศแนวครอบครัวได้เลยนะครับ เนี่ยสวยงามมากเลย มีตั้งแต่ลายล้อม เขาเรียกว่า แม่น้ำนะครับ มีปั่นจักรยานด้วยนะครับ เนี่ย โอ้ร่มรื่นมากเลยครับ ในตรงนี้ แต่ตรงนี้นะคือสวนสัตว์เนาะ สัตว์แล้วก็ตรงนี้คือสวนน้ำนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างในบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับบรรยากาศนะฮะ โอ้โห สวยงามมากครับ
พ่อมาได้ไปแล้วลูก
เชแตมไปเที่ยวไหนคะ
จะแกงขลงละอื้อถึงที่จักเขานะ
อืม บรรยากาศน่าเล่นมากเลยนะครับ ในตรงนี้ โอ้เด็กชอบมากเลยครับ ตรงนี้ โอ้โหเล่นเต็มเลยครับ เด็กๆชอบมากเลยนะครับที่ภูกองวอเตอร์พาร์คนะฮะ โอ้โหแล้วน่าเล่นมากเลย นี่ครับ น้ำใสมากบรรยากาศตรงนี้นะครับก็เป็นสัตว์น่ารักนะครับ น่าจะเป็นประเภท นกยูง นะครับแล้วมีแม่น้ำตัดผ่าน ให้ดูเหมือนกับ อยู่ในป่าธรรมชาตินะครับ เด็กชอบมากเลยครับ
กาบกาบ
เอามาไหมเอามาลองลองเพลงกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจองแลมอง เพราะในคลองมีหอย
ปูปลา
หมูปูปลา
กาบกาบกาบ
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อือ
อันจะกินมือดำ
กินแต้มมาเจ้า
จะกินมือดำหน่อย
จะกินมื้อแต้มนะคะ อ๋อเป็ดกับเป็ดเป็ดร้องยังไงนะคะ
กวากวากวาก
แก๊บแก๊บแก๊บ
นี่เขาไม่สบายได้ลงน้ำ
เดี๋ยวเราไปดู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 สัตว์เนาะดูสัตว์เนาะ โอ้ยสวยไหมคะสวยไหมสวยไหม
สวย
นี่นี่หูสวยไหม
อ๋อ
ขี่รถอะไรคะ รถรถนี่อันนี้รถรถอะไรรถอะไรคะ
รถไฟอีกแล้ว
อ่ะยืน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 รถรถไฟ ยืนรถไฟปั๊บ โอ้โห พ่อพ่อพ่อขี่ด้วย ปูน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 เหรอ
บืนบื
ปูน
น
เดี๋ยวพอดูดูดูกล้องดูกล้องกล้องแม่ดูแม่ดูแม่ดูแม่ ปูนปูนอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานละ ยิ้มสวย เออ อ่ะสแตมป์หนังนี้หนังข้างนี้หนังข้างนี้เอ้ยข้างนี้เออ โอ้ยืนละฮันนี่ หนังอ่ะหนังนี้หนังในปอนี่อ่าสใส่ร้องร้องไงนะ ปูนปูน ปูนปูน ไปไหนต่อคะ
ไปไหนล่ะ
ไปไหนต่อคะ ปูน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  ปูนปูน ปูนปูนเนี่ยสสแตมป์ขี่เหรอคะ
เพื่อนเลย
ฮะจะขึ้นกับเจ้า
ไปขึ้น
ขึ้นกันอ่ะขึ้นกับปีขึ้นกับ พี่บายอ่ะเหรอ
เอาแต่มานี่เอา
อ่ะหนังนี้นี่สแตมป์หนังนี้สแตมป์หนังนี้
เอา
มาเอาอ่ะหนังหนังไหนหนังไหน หนังนี้เออหนังตัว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 ปีเออ เอาปอนหนังตัวนี่ ปูนปูน
ลงเลย
ลงแล้ว
ไปไหนอีก
จะไปไหนคะ
ละกันนั่นน่ะตุ๊กตาน่ะเนาะแป๊บก็ได้
วิ่งตามค่ะ โอ้ จะเล่นนี้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแต้มเดี๋ยวแต้มเยอะเดี๋ยวมองมองมองหน้ากัน
กันเล่นเยอะแยะเลยเนี่ย
จะเล่นอีกแล้ว
น้องก่อนลูก
อ่า
ให้น้องขึ้นก่อน
น้องขึ้นก่อนนะ เย้เย้ โอ้โหขึ้นไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยน้องเชอแตม ชอบเล่นจังเลยนะคะ
พี่เช่น
เออ
เดี๋ยว
เออ
มากับพี่เดี๋ยว
อืม
มาเออเอาพ่นบอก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 เย็นนี่
อ่ะยืนนี่อ่ะยืนนี่อ่ะ
มาเอา
อ่ะปะปะปะไปปะไปปะไป ว้าว ว้าว ชอบเตะ ดีใจ
อะไรออนนะ
ชอบไหมคะ
เราแม่ให้
ชอบเลยคะ
ไม่ก็ เดี๋ยวแม่หัว
เชแตมชอบไหมคะ อืม ชอบ
เอาไม่ได้อะ
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้
สแตมสแตมขึ้นนี่ดีกว่าเร็ว
เอาไปหาแม่ไปหาแม่ อืม
ร้อนนะร้อน
<laughs>
ขึ้นนี่เดี๋ยวมาเข้านี่เข้านี่เดี๋ยว
แต่จะเล่นอะไรคะ มันไปนู่นแล้ว ไปนู่นต่ออีก
เอามันใส่มา
ถ้าไม่
ภู
มาเรียนของฉันไม่ได้
ครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับ ที่ภูหลวง ฮิลนะครับ
เอ้ในของมอลีใหญ่
วันนี้ก็ พาลูกสาวมา สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกค่ะเย่ก่อนเย่ก่อน
เย
กอดพ่อยังคะกอดพ่อยัง
้
หอมแก้มยัง <laughs> โอเคนะครับ ใครที่อยากมาก็พามาเที่ยวได้นะครับ ในแนวครอบครัวนะครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกัน ฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สีชม